สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ RESdevCH Channel มาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งเปิดตัววันนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Redmi Note เก้า ที นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับกับตระกูลของ Redmi Note เก้า Redmi Note เก้า S Redmi Note เก้า Pro และตัวนี้นะครับเป็น Redmi Note เก้า ที นั่นเองนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับตัวนี้หลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมชื่อมันเหมือนกันแล้วมันจะมาเป็นอะไรอีกซีรีส์หนึ่งลองดูตรงนี้นะครับจะเห็นคำว่า ห้าG นั่นเองนะครับผมนี่ สาเหตุที่มันมีอีกซีรีส์หนึ่งของ Redmi Note เก้า เข้ามานะครับนั่นก็คือ Redmi Note เก้า ที ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับรองรับ ห้าG ด้วยนั่นเองนะฮะสามารถใช้ในไทยได้ด้วยนะครับผมและตัวนี้ก็รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับเป็นกล้องกลมๆนั่นเองนะครับผมด้านหน้าก็สกรีนคำว่า Redmi Note เก้า ที นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องให้ชมกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับของภายในนั่นเองนะฮะสำหรับด้านล่างนะครับของตัวกล่องนะครับจะระบุว่าตัวนี้นะครับเป็น Redmi Note เก้า ที สี Nightfall Black นั่นเองนะครับเป็นสีดำนะครับผมแรมนะครับผมจำนวนสี่กิกะไบต์แล้วก็ ROM นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นั่นเองนะฮะและตัวนี้นะครับภายในนะครับยังประกอบไปด้วย Redmi Note เก้า ที นะครับอะแดปเตอร์นะครับ ยู เอส บี Type C นะฮะแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับผมแล้วก็ Soft Case หรือว่าเคสยางนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี User Guide มี Warranty Card นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับภายในกล่องเขาก็บอกว่ามีประมาณนี้นั่นเองนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่าสำหรับ Redmi Note เก้า ที ห้าG ตัวนี้นั่นเองนะฮะ นี่แกะออกมาปุ๊บ และนี่ก็คือ Redmi Note เก้า ที นั่นเองนะครับหนักพอสมควรหยอกหยอกหยอกนะฮะอันนี้เป็นกล่องนะครับเขียนว่า Design by Redmi นั่นเองนะครับผมด้านในก็คือเข็มจิ้มซิมนะครับผมแล้วก็นี้เป็น User Guide นะครับผมแล้วก็มีเคสยางนะครับ นุ่มนิ่มแบบนี้นี่ อ่า ในกล่องมีประมาณนี้นะครับ กล่องแรกกล่องแรก และด้านในนะครับก็จะพบกับตัว Redmi Note เก้า ที ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโดยตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิปเซตนะครับหรือ ซี พี ยู นะครับเป็น MediaTek นะครับ Dimensity แปดร้อย ยู นะครับ with Dual ห้าG เป็นสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็น ซี พี ยู ของ MediaTek นะครับผมตัวนี้ก็น่าจะถ้าเทียบกับตัว Snapdragon น่าจะราวๆเจ็ดหกห้า อะไรเงี้ย เจ็ดหกห้า จี อะไรเงี้ยนะฮะและตัวนี้นะครับรองรับ ห้าG Dual ห้าG ด้วยคิดว่าน่าจะสามารถเป็น ห้าG ได้ทั้งสองซิมนะครับคิดว่านะแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกล้องนะครับผมความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผมส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับผมและตัวนี้นะครับมีขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับเป็น Full เอช ดี Plus แบบ Dot Display นะครับหรือว่ากล้องภายในจอนั่นเองนะครับเป็นจุดนะครับผม แล้วก็ Dual Speaker ตัวนี้ดีมากๆนะครับ คือ Dual Speaker ตัวถ้าจำไม่ผิดตัว Red Redmi Note เก้า รุ่นก่อนๆ เหมือนจะไม่ได้นะ เออ แต่ตัว Redmi Note เก้า ที นะครับ มี Dual Speaker นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถรองรับนะครับผม fast charge ได้ถึง สิบแปด วัตต์กันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวแกะก่อน ปึ๊บ โอเค เครื่องวางไว้ก่อน ด้านในกล่องนะครับยังมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ แบบนี้นะครับเป็นหัวกลมอีกแล้วนะฮะ แต่ texture ถุงมันดีมากเลยนะครับ เป็น ขากลมอีกแล้วนะครับนี่ ไม่รู้ทำไมนะครับ ตัวนี้นะครับผม รองรับการชาร์จไฟสูงสุดถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับนี่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ แล้วก็มีสาย Type C นะครับ นี่หนึ่งเส้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาแอบแกะตัวเครื่องกันเลยดีกว่าครับว่า จะเป็นอย่างไรแกะออกมาเลย เห็นไหมรอบๆไม่มีอะไร ปั๊บ อืม แกะเรียบร้อย นี่ มาดูรอบๆตัวเครื่องของ Night for Black ตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะ Night for Black เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับผมมันก็จะเป็น สีดำออกเทาๆ texture มัน มันไม่ลื่นนะครับผมเป็นพลาสติกนะ เป็น texture นะครับ มันจะมี texture นี่ลอง ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ มันจะไม่ได้เรียบนะ มันจะเป็น texture เนี่ย ตรงนี้นะครับ แล้วกล้องหลังนะครับผมความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านจะเป็นกลมๆแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดถ้าจะเป็น โมดูลรูปร่างมันคล้ายๆของตัว Poco นะ พวก เอ็ม สาม อะไรเงี้ย โมดูลกล้องคล้ายๆกันเลยนะครับผม อ่าตีตา Redmi ห้าG มีติดไว้ด้วยนะครับ ด้านข้างฝั่งขวามือก็จะเป็น ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมแล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าเป็นปุ่มเปิดเฉยๆนะครับ มันก็จะต้องเป็นปุ่มนูนๆ อันนี้เป็นปุ่มเรียบๆนะครับ น่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับ ด้านบนก็จะเป็นลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับ มี ไอ อาร์ แล้วก็ ไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับผม ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตัวถาดใส่ซิมนั่นเองนะฮะ ใส่ได้สองซิม ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ลำโพงหนึ่งตัว Type C รูไมค์แล้วก็รูหูฟัง สามจุดห้า ยังมี สามจุดห้า มาให้อยู่นะครับสำหรับ Redmi Note เก้า ที ตัวนี้นะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นนี่กล้องนะครับ กล้องอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะ อยู่ตรงมุมซ้ายของหน้าจอนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเปิดเครื่องกัน โอเค Redmi Power by Android นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ระบบปฏิบัติการ Android นั่นเองนะฮะ เปิดตัวแล้วนี่แล้วก็เริ่มต้นด้วยคำว่า ห้าจี นั่นเองนะครับ ทำให้เรามั่นใจว่าตัวนี้นะครับสามารถรองรับ ห้าจี นะครับบน เอ็ม ไอ ยู ไอ นั่นเองนะครับผม อ่า เริ่มต้นของตัว Redmi Note เก้า ที ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง นั่นเองนะฮะ นี่แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ อ่า กดไป โอเค โอเคซิมการ์ดยังไม่ได้ใส่นะฮะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผม ดูซิว่าเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับจะมีอัปเดตอะไรไหมนะครับสำหรับ Redmi Note เก้า ที ตัวนี้ที่มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับเวอร์ชันสิบสอง นั่นเองนะฮะอ่ะมาดู ขอบขอบของตัวเครื่องด้านหน้ากันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าคุณเห็นนะครับตัวนี้นะครับติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ มีการติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับโดยที่ด้านบนนะครับขอบก็ประมาณนึงนะครับด้านล่างก็จะหนากว่าด้านบนหน่อยนะครับ ดูจากขอบสีดำตรงนี้นะ โอเคอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าทั่วไปนะครับสำหรับการเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับของ Redmi Note เก้า ที นั่นเองนะครับผม มาวิเคราะห์กันต่อนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น จุดอย่างที่บอกว่าตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดรูกล้องเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับรอบตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับสี Night for Black นั่นเองนะครับ แต่นี่มี texture อีกแล้วนะจับไม่ลื่นมือนะครับผม อ่ะนี่ลายนิ้วมือนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าลายนิ้วมือนะครับผม แนบนิ้วโป้งของเราลงไป เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเร็วกว่าตัว Poco เอ็ม สาม ไหมเพราะว่า Poco เอ็ม สาม เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะช้านะครับ ตอนที่ผมทำรีวิวนี่ราคายังไม่ออกมาให้ผมเห็นเลยนะ ผมเลยไม่รู้ว่าราคาตัวนี้มันจะสักเท่าไหร่นะครับเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองทำการสแกนลายนิ้วมือก่อนดีกว่าครับว่ามันจะเข้าเร็วขนาดไหนนะฮะอ่าเดี๋ยวมาลองดูความเร็วกันนะครับสำหรับการสแกนลายนิ้วมือ นี่ แตะปุ๊บมาเลยนะฮะนี่ เร็วมาก นี่ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง นะครับผม นี่ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดสี่ นะครับบน ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ นั่นเองนะฮะ นี่อันนี้การเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับผม มีอัปเดตอะไรหรือยังยังไม่มีอัปเดตอะไรนะครับก็คือเปิดเครื่องคุณก็จะได้ใช้ เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับหรือ MIUI เวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดสี่ เป็น global นะครับผมแล้วก็อยู่บน Android เวอร์ชันสิบ นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ patch ความอัปเดตความปลอดภัยนะครับเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบนะครับเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับ โอเคและนี่ก็คือ Redmi Note เก้าT ห้าG นะครับผม ก็เปิดตัวกันแล้วนะครับผมราคาเป็นอย่างไรก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ และตัวนี้รองรับ ห้าG ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวเต็มให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Redmi Note เก้าT ตัวนี้นั่นเองนะครับ